2นะคะ แล้วอุดฟันกับนักศึกษาราคาใช้เวลานานแค่ไหน ก็คือเหมือนเดิมนะคะ การอุดฟันกับนักศึกษาเนี่ย ก็บางที่ก็อาจจะรับเป็น one visit ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะรับเป็น complete treatment ก็คือต้องตรวจแล้วก็วางแผนการรักษาก่อนนะคะ แต่ต่อให้ one visit อะถ้าแรกๆเนี่ยก็อาจจะไม่เสร็จในหนึ่งคาบนะคะทีนี้หลังจากที่ตรวจ complete treatment นะคะ แล้วก็ส่งแผนการรักษาเสร็จแล้ว ทีเนี้ยก็ต้องมาดูก่อนว่าถ้าซี่นั้นนะคะ คือ chief complaint เลย คือเหมือนว่าฟันผุใหญ่มากคนไข้มาด้วยอยากอุดฟันอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้ทำเลยหลังจากที่วางส่งแผนการรักษาเสร็จ แต่ว่าถ้าซี่นั้นนะคะผุเล็กน้อยแล้วมันไม่ใช่ซี่ chief complaint อันนี้ก็คือจะต้องรอจนขูดหินปูน scaling เสร็จก่อนอะรอประมาณ 1 เดือนก่อนนะคะ ถึงจะได้เริ่มใน treatment plan ลำดับที่ 2 เนาะ ทีนี้การที่นักศึกษาเนี่ยเป็นการเรียนการสอนนะคะ อาจารย์เขาจะแบ่ง step นะคะ เป็น 1 คุณต้อง beginning check แล้วคุณต้องวาดรูปในกระดาษก่อนว่ารอยผุเนี่ยตรงไหมนะคะ ขั้นที่ 2 คือ outline forming ก็คือการต้องมีการกอเปิดโพรงฟันข้างบนรูปร่างก่อนว่าได้ไหม 3 นะคะก็คือ caries removal นะคะ คือกำจัดรอยผุอ่ะกำจัดรอยผุเสร็จ 4 นะคะก็คือ cavity prep นะคะก็คือ prep ให้มันได้รูปร่างนะคะ แล้วก็ 5 ก็คือการ finish ก็คือขัดเรียบขัดมันเช็คสูงนะคะ เช็คการสบฟันนะคะ ซึ่งไอ้ทั้งหมดเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเนี่ยจะต้องมีการ talk case กับอาจารย์ก่อนนะคะ เช่นอาจารย์ก็จะถามว่าวันนี้อุดฟันคลาสอะไร วิธีการกอแบบไหนใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยตอบไม่ได้เลย ก็คนไข้ก็อาจจะไม่ได้ทำเลยในวันนั้นนะคะ marker แล้วก็ได้กลับไป กับก็จะมีอีกแบบหนึ่งคืออาจารย์เขาจะถามไล่ไปเป็น step นะคะ เช่น เตรียมอุปกรณ์อะไร หรือบางคนก็ไม่ถามเลย แต่พอไปจะกอ outline ถามว่า outline ต้องเป็นยังไงบ้าง ตอบไม่ได้อะอย่างเงี้ย เออลืมบอกว่าจะมีขั้นตอนการใส่ rubber dam ก่อนนะคะ ใส่ rubber dam แผ่นยางกันน้ำลายก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีนักศึกษาน่ะทำคนเดียว หัวใจสำคัญของการอุดฟันโดยเฉพาะ composite ให้อยู่คือการกันน้ำลายเนาะ นักศึกษาทำงานคนเดียวไม่มีผู้ช่วย เพราะฉะนั้นน่ะจะต้องกันน้ำลายก่อน บางคนนะ อาจารย์ไม่ถามอะไร ใส่ rubber dam เสร็จ พออาจารย์ถามว่า outline forming เนี่ยต้องกอให้เป็นรูปร่างแบบไหน ตอบไม่ได้สรุปวันนั้นอะไม่ได้ทำคนไข้ใส่ rubber dam เสร็จถอด rubber dam กลับบ้านก็มีนะคะ อ่ะใส่ซึ่งนักศึกษามือใหม่เนี่ย บางทีนะคะ ใส่ rubber dam อะเป็นชั่วโมงค่ะคุณ เป็นชั่วโมง ก็คือกว่าจะเสร็จอ่ะคิดดูนะ ถ้าคนไข้มาตรงเวลาเลยนะ มาตรงเวลา อาจจะ talk case ครึ่งชั่วโมง เสร็จนักศึกษาใส่ rubber dam แบบอย่างเร็วครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว1ชั่วโมง ก็คือนักศึกษาจะมีเวลาในการทำฟันซี่นั้นนะคะ outline forming caries remove cavity prep อย่างเงี้ย อีก2ชั่วโมงใช่ไหมซึ่งถ้ารอยผุมันไม่ใหญ่มากอะค่ะ ก็อาจจะอุดเสร็จในคาบนั้น แต่คิดว่าไม่น่าจะถึงขั้น finishing นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า แต่ก็อาจจะถึงขั้นแบบเสร็จเรียบร้อยก็ได้ แต่คิดว่าครั้งแรกอะถ้าฟันรอยผุไม่ได้ใหญ่มาก ก็อาจจะใช้เวลา 1-2 คาบในการทำเสร็จซี่หนึ่ง ส่วนตัวเลยตอนตัวเองเป็นนักศึกษาซี่แรกมาคือ class 2 amalgam refilling คือต้องรื้อ amalgam ก็คือใส่ rubber dam ปาไปครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วรื้อ amalgam อีก กว่าจะรื้อ amalgam เสร็จ1ชั่วโมง ก็คือแล้วก็ cavity prep talk case อะไรไประหว่างทางด้วยอย่างเงี้ยคุยอาจารย์ถามคุยไปด้วย สรุปก็คือไม่เสร็จนะคะ ก็คือ temp เวลาที่เหมือนว่าอุดไม่เสร็จอะค่ะ ยังอุดขั้นตอนยังไม่ได้ใส่ composite ลงไป เราจะ temp ด้วยวัสดุอุดชั่วคราว ก็คือเป็นการอุดชั่วคราวไปก่อนนะคะ แล้วก็พอคนไข้มาครั้งหน้าใส่ rubber dam ใหม่ค่ะ แล้วก็รื้อวัสดุชั่วคราวออกนะคะ แล้วก็ทำต่อ ครั้งแรกฉันอุด class 2 amalgam refilling ไป ใช้เวลาทั้งหมด 4 คาบค่ะ คาบละ 3 ชั่วโมง นะ ก็คือถ้าอุดง่ายๆ เนี่ย นักศึกษามือใหม่เขาก็อาจจะใช้เวลา 1-2 คาบ ถ้าอุดเป็นซอกฟันหรือว่าฟันหน้า อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะใช้ 3 คาบ 4 คาบนะคะ แต่ถ้าทำไปนานๆแล้วอ่ะ ก็จะทำได้เร็วขึ้น การอุด class 1 ก็คืออุดแบบง่ายๆ รอยผุเล็กๆอะค่ะ จนถึงขั้นตอนการขัดเสร็จเรียบร้อยอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้แค่1คาบค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยสมัยเรียนเขาให้เก็บการอุดคอฟัน class 5 เขาให้เก็บเคส 10 ซี่ ดิฉันทำไป 40 ซี่ทำจนตอนท้ายอะค่ะ เหมือนอาจารย์เขาก็ไว้ใจอะก็เขาก็เห็นว่าเราทำมาเยอะมากแล้ว อาจารย์ก็คือให้อุดทีเดียวเลย3ซี่ คือคาบเดียวฉันก็อุดคอฟันไปเลย3ซี่ก็มีนะ ใครที่อยากจะอุดฟันกับนักศึกษาค่ะ ก็อยากให้มาตรงเวลาคือ9โมงเนี่ยคุณต้องมาถึงแล้ว <laughs> เพราะว่านักศึกษาเขาจะได้มีเวลาฝึกฝีมืออะค่ะ